มาแปร จะได้ลุ้นรางวัล หรือจะโดนระเบิด เอ้ย มา <laughs> ดึง ตึง ตึง ไปเถอะ
แม่ก่อนค่ะ
พี่ดอกข่อยย้านข่อยโดนระเบิดนำ
โอ้ย ถืกอีหลีได้แม่
ยืนตรง โอ้ ไม่โดนค่ะ
เฮ้อ เอา เขาจะมาไว้นี่ ไปเรียนไป
เอาดีๆ
เรียน ต้องเรียน
จ้า
ต้องเรียนแล้วตาลุ้น โอ้โห
ยืนตรง
ฮะ ได้แดง ได้รางวัลเด้อ <laughs> ได้รางวัลเด้อ ตึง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 
คือหมานแท้
ไอ้นี่หมานเนาะ
เลือก ยืนตรง ว้าว
เอ้ย จะได้สีชมพูจ้า
ว้าว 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 ได้ยังน้องเรียน
จักบ่รู้
ปาด
ฮ่า สีส้มมาตึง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 
ดักแล้วเป็นตาสั่งตาสั่ง
ตึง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 
กันหมานแท้
เอา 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 จะได้สีใด
ปาด
สีใด
ยืนตรง
อุ้ย
เตรียมตัวดู
ปาด เธอ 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 ว้าย เธอได้อีกแล้ว
สีเขียว สีเขียว
เธอได้อีกแล้ว
สีเขียว ตะแหลวแต้วแต้วและตะแหลวแต้มแต้ม
มีแต่คนหมานหมาน ยืนตรง โอ้
สีม่วงจ้า บ่ได้
โอ้ย ข่อยคือเสียวแท้เนาะ
สีดอก
ตามหาได้เลยค่ะ อยากได้ลูกไหนเอาเลย ยืนตรง จะโดนหรือเปล่า อย่าเลี่ยนถอยนะ เผื่อโดน
ว้าย ผ่าน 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 ยังสีไหนเลี่ยน
ยังสีฟ้า
สีไหน
สีเหลือง
บ่เอ๋ย บ่แม่น รางวัล สีฟ้า
ยืนตรง
โอ้ ได้สีม่วง สีม่วง ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ไปเถอะ ไป
เธอคือบ่ดีใจแฮงๆ กันผ่าน
เอา <laughs> มันบ่ได้รางวัลนะ อยากได้รางวัลเนี่ย
โอ้ เอา
ยืนตรง
โดนก็โดนแล้วล่ะ
เออ
ตาดูค่ะ
อุ้ย
รอดแล้ว
รอดแล้ว ต่ำ
รอดแล้ว
อึ๊บ ยืนตรง ถอยหลัง ลืมตา โอเค
สีม่วง สีม่วงค่ะ
กินยากแท้สีฟ้านี่
ชอบลูกไหนก็เอานะคะ
กรรมการคือเงียบเนาะบาด
นี่ เตรียมตัว อย่าเลี่ยนถอย
ฮอด
รางวัล
ว้าย
ว้าย
อะไร
ตั้ม มา มา มา
รางวัลหมดแล้วนะยายเลี่ยน
เออ ตายแล้ว
เบิดยังได้ สีเหลืองกันดิ
ถอย ถอย มือตาทำไม
สีม่วงก็รอดแล้ว รอดแล้ว รอดแล้ว รอด ตึงตึ งตึงตึงตึง
แล้วหลับตาหลับตาก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถอยไป โอเคไม่ใช่เรียนจากเมืองน้ำเขา เอาขึ้นมา ใช่หรือ
ว้ายพันตำเพิ่มตำ
เธอรอดอีกแล้วเธอรอดอีก
ตำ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 เอามาแล้วซะต้องเรียน
หลับตาถอยหลัง
ตายบ่หวานนี่
เอ้รอดแล้ว
โอ้ก็มากับดวงดีค่ะ
รอดรอดตึงรอดรอดแล้วเอาไปเธอไปเธอไปจ้ะ
มันเหลืออยู่จากลูกเนาะบานนี่
เธอจะไป
ผู้ใดตรวจ
เสียงกูห้อง
บกพร่องบกพร่อง
โอ้ตื้อ
เฮ้ย เตรียมตัวนะ ยืนตรง ถอยหลัง
โดน
ถอยหลังไปอีก โอเค เอาขึ้นมาดู เอาขึ้นมาดู
ตึงตึงตึงแล้วตึง
ตึงเด้อตึง
ตึง ตึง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 เป็นจังไหนล่ะคะเปขาโดนเต็มเต็มเลยใช่ไหมล่ะกะอ่ะตึงตึงตึงแล้วตึงตึงตึง
โอเค ต่อไปเรามาลุ้นรางวัลกันนะคะ
ตึง
ค่ะ
ตึงตึง
ของยายแปรเท่าไหร่บ้าง
ตึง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไม้ขึ้นก่อนค่ะ
ตึงตึง
ของยายแปรสีฟ้าสีเขียว
สีฟ้า สีเขียวสีชมพูค่ะ
ยิ้มดูสิคะ จิ้มเลยค่ะโอ้เธอโดนเต็มเต็มเลยหน้าเธอน่ะ
ปาดเลียน เลียน คันโดนเต็มเต็มปานนี้
ขาวออกลอกเลย <laughs>
ขอ500น้ำเด้อค่ะ
เชิญเลยจ้าเอาเลยจ้า
โบ
เลยจ้ามาสั่นเอา
ยเชิญ
ดึงดึง
ไปค่ะ
เลยจ้าพะวะพะวะ
จิ้มดูสิจ้าเธอจะได้เท่าไหร่จ้า
เอาต้องเรียน ขอเขียวค่ะ
จิ้มก่อนเลยจ้า
โอ้
บาทอ่ะจิ้มหมดก่อนก็ได้ค่ะ
เอาคุณจิ้มก่อนก็ได้
ฟ้านะคะ
ค่ะ เลยค่ะ
นั่น
500แจกจริงๆด้วย
หา ห้าแตกแล้ว
บอกแล้ว
จิ้มจิ้ม
ยังไงก็คุ้มค่ะ620
150โอ้
แต่แลมเต็มเต็มและแต่แลมเต็มเต็ม
ลูกระเบิดให้ ลูกระเบิดให้โซ่จริงๆว่าถ้าจะรู้อย่างนี้จะเอาให้ได้นะ